อยากให้แฟนอยู่น้ำเด้แต่เขาเขาไก่ยังไงนี่แต่ดาเขาอะนะ แม่นมาล่ะ เออคนละคนเลยบ่อยากเข้าบ้านเลยผมเป็นคนกลัวเมียว่าสั่น พวกเจ้าคือเป็นคนใจขี้ลายเถอะบ่ย่านนี่บ่กลัวจังไดว่าเขาไปไกลบ่ได้ว่ามันว่ามันไม่งอดพะนะ <laughs> งานเพลงนี้เขียนจากเรื่องจริงจริงนะครับลูกศิษย์คนผมคนนั้นวันนี้ก็ยังคงเป็นนักร้องอยู่แต่แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับบทเรียนจากชีวิตของเขาได้นำมาแต่งเป็นเพลงเพื่อบอกเล่าให้ทุกหัวใจที่เป็นคู่รัก ได้ บอกหัวใจดูแลซึ่งกันและกันนะครับ บางครั้งเราอย่าเป็นคนใช่เฉพาะในวันสู้ เราต้องอยู่เคียงข้างกันในทุกนาทีที่อยู่เคียงชีวิต อยากให้ทุกคู่เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะคำว่าความสุขบางครั้งไม่ได้ผูกติดไว้กับคำว่าความรวย ให้ช่วยกันดูแลหัวใจนะครับ อีกงานเพลงครับเขียนให้กับ ก๊อตจักรพันธ์ ตอนนั้นไปอยู่แกรมมี่ใหม่ๆเขาบอกว่าไม่มีใครเขียนเพลงให้ก๊อตดัง เพราะว่าพี่ก๊อตเป็นคนที่ดังกว่าเพลง เวลาได้ยินเสียงขึ้นมาเขาจะบอกว่าเพลงก๊อต ถามว่าเพลงอะไรจะตอบไม่ได้ ครูสลาได้ไปร่วมงานที่แกรมมี่ จากครูใหญ่โรงเรียนบ้านนอกขี่มอเตอร์ไซค์คันสีแดงๆฝ่าขี้ฝุ่นถนนลูกรังไปหอโรงเรียนหัวหัวคู่กับหัวนักเรียนแดงซ้ำกัน <laughs> เมื่อนึงได้ไปยืนอยู่ทั้งตึกแกรมมี่ เขาบอกว่าให้ซอยเขียนเพลงให้พี่ก๊อตเพราะว่าเพลงพี่ก๊อตนี่ไผแต่งกับบ่ดัง ครูสลาถามว่าเก่งแต่งเบิ่งดูว่าซั่น ผมก็ใส่เบิดมี่เบิด ปรากฏว่าบ่ดังคือกันครับ เพลงหนึ่งกับบ่ดังเพลงสองกับบ่ดัง เพราะว่าพี่ก๊อตเป็นคนที่ดังกว่าเพลงจริงๆเวลาถามถึงเขาจะไม่เอ่ยชื่อเพลงแต่เขาจะเอ่ยชื่อนักร้อง เป็นอย่างนั้นอยู่หลายปี จนอยู่มาวันหนึ่งมีละครเรื่องหงฟ้ากับสมหวัง เขาบอกว่าเอาอย่างนี้ ถ้าตั้งใจแต่งแล้วไม่ดังลองลองแต่งเล่นๆดูสิ เพลงละครถือว่าเป็นเพลงที่ง่ายที่สุดเพราะว่าเขามีบทมาให้ เขามีฉากมาให้ เขาก็มอบให้ครูสลาแต่ง ให้พระเอกร้อง ในบทที่พระเอกกำลังแอบรักผู้หญิงคนหนึ่งแต่ว่ามีผู้ชายมาขวางกั้น แต่แทนที่หัวใจพระเอกจะท้อ เขาก็บอกหัวใจว่ามันต้องมีสักวัน มันต้องมีสักวันท่องคำนี้ไว้นะครับ ครูสลาก็เลยเขียนชื่อเพลงเลยครับ ต้องมีสักวันนะครับ ก็เอามาบอกเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับว่า ทุกครั้งที่เราท้อ อย่าโหยหาความผิดหวัง ให้เราเรียกพลังให้หัวใจตัวเองด้วยคำว่า ต้องมีสักวันกับงานเพลงนี้ครับ ร้องไม่ค่อยได้นะครับต้องขอเสียงจากข้างหน้าเวทีมาช่วยครูสลาร้องนะครับ อย่าสภาพร้องผิดเด้อล่ะ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน ขอใครสักคนยอมทนร่วมทาง คือเธอที่หวัง ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมน แม้ยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน ให้คอยกังวล ให้ทน จะรอตรงนั้น รอวันที่ฝันเป็นจริง ได้ทำในสิ่ง ที่รักและคนเชื่อมัน มีเธอเคียงข้างร่วมทางอย่างเข้าใจกัน ไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนดังวันนี้ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี ขอเพียงเธอรอ อย่าลาอย่าร้างไมตรี เป็นคู่ชีวิตในยามที่มี วันนั้น ขอบคุณมากครับ คนเราการต่อสู้เนี่ย นอกจากเส้นชัยนะครับ สิ่งที่หัวใจโหยหาก็คืออยากเห็นคนที่เรารัก รออยู่ที่เส้นชัยด้วย อยากสบตาความสมหวังด้วยกันนะครับ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี ขอเพียงเธอรอ อย่าลาอย่าร้างไมตรี เป็นคู่ชีวิตในยามที่มี วันนั้น ขอบคุณมากครับ ก็อยากถามพี่น้องว่าจากมือนั้นฮอดมือนี้นี่เพลงนี้ดังอยู่บ่ครับ ถ้าดังกับปรบมือให้ครูสลาเนี่ยเพียง <laughs> ยอมรับว่าเป็นคนที่เขียนเพลงให้ยากที่สุดนะครับพี่ก๊อตจักรพันธ์เพราะว่าเป็นคนที่โด่งดังมากนะครับ